บางทีปัญหาง่ายๆแต่ถ้าจิตมันวุ่นวาย มันก็แก้ปัญหานั้นไม่ได้จริงๆนะโยม บางทีปัญหาเล็กๆแต่จิตใจมันวุ่นวายฟุ้งซ่านไป มันเหมือนพยายามวิ่งหาคำตอบก็จริงแต่มันก็ไม่ได้คำตอบจริงๆนึกถึงเรื่องของนาฬิกา ที่โยมคนหนึ่งก็ทำนาฬิกาตกลงไปในโรงเก็บฟาง แล้วก็ให้เด็กมาช่วยกันหากัน หาเท่าไหร่เด็ก เจ็ดแปด คน เด็กก็ วิ่งวุ่นหากันคุยเขี่ยหากันไม่เจอเด็กคนหนึ่งบอก ทุกคนออกไปให้หมดก่อนนะครับผมขอเวลาสักสามนาทีเดี๋ยวผมจะเอานาฬิกาออกไปให้ เด็กคนนั้นก็เข้าไปนั่งนิ่งๆเงียบๆแล้วเขาก็ได้ยินเสียงนาฬิกาเดินติ๊กติ๊กติ๊กนะเขาก็คุยลงไปก็ เจอนาฬิกา บางทีก็น่าจะแบบนี้นะโยมเพราะว่า ความฟุ้งซ่านเกินไป คิดโทษคนโน้นคิดโทษคนนี้คิดโทษคนนั้นมันมีตัวละครเยอะมากเลยกับเรื่องที่ฟุ้งซ่านในวันนี้เนี่ย ไม่รู้ว่าจะเหนื่อยกับงาน หรือว่าเหนื่อยกับคน ไอ้คนมันก็ไม่ใช่คนอื่นอย่างเดียวไอ้เรานี่ก็คน มันก็อาจจะเพราะเรานี่แหละเป็นต้นเหตุของการที่มันฟุ้งซ่านจนหาคำตอบ ของปัญหานั้นไม่เจอ เนี่ยก่อนจะนอนแบบนี้โยมก็ลองสมาทานศีลก่อนนะสมาทานศีลห้าไม่ต้องมีพระให้ศีลหรอกนะเราก็สมาทานศีลด้วยความตั้งใจของเราเอง แล้วก็เดินจงกรมซะหน่อยแล้วก็มานั่งสวดมนต์สักพักหนึ่งแล้วก็นั่งสมาธิ ทำจิตนิ่งๆนะไม่ต้องไปไปนิ่งเพื่อคิดหาคำตอบนิ่งรู้อยู่กับลมหายใจเมื่อจิตมันนิ่งเนี่ยไม่แน่นะ บางทีคำตอบที่ไม่เคยเจอมันอาจจะได้ ได้มีคำตอบที่ปิ๊งขึ้นมาแบบ อัศจรรย์ก็ได้ งั้นความนิ่ง สามารถที่จะเจอ ต้นเหตุของปัญหา แต่จะยอมรับไหมว่า บางทีมันก็เรานั่นแหละ มันจะได้หาจุดแก้ไขที่นี่เสียที แต่ถ้ายังไม่ยอมรับว่าเราก็คือคนและเป็นต้นเหตุของปัญหา ต่อให้นั่งหลับตา และจะเจอสักกี่ครั้งกี่ครา ว่าคนที่เป็นต้นเหตุคือเราแต่ใจไม่ยอมรับ มันก็จะยังไม่เกิดการแก้ปัญหาอยู่ดี อ่ะก็ขอให้ลองไปพิจารณาดูนะโยมนะวันนี้ เดินทางกลับมาถึงจังหวัดตราดแล้วก่อนจะเข้าวัดในวัดพระอาจารย์อยู่ไม่ไกลจากนี้มากนักก่อนจะเข้าวัดก็เข้ามา กราบพระที่พุทธมณฑลจังหวัดตราดก่อน นะก็ขอเป็นธรรมะสักตอนขอเจริญพรเป็นกำลังใจ